ค่ะ สบายดีนะคะ เอฟ ซี ช่อง YouTube เอี้ยงสาวลาว ชาแนล นะคะ วันนี้ก็พามาดูการเลี้ยงแบ้แบบธรรมชาตินะคะ หรือว่าเลี้ยงแพะนะคะ ตัวนี้มันไม่ขึ้นคอกก็มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ มันออกมานอนลิ้นค่ะ เป็นจังไดมึงคือพวกเขาคอกบ่ฮะ ไอ้แบ้ คือไม่เข้าคอก มันเป็นอิสระของมันตัวเนี้ย มันไม่ชอบขึ้นคอก ขึ้นแล้วมันทำลายหมู่มัน หมู่มัน เรามาดูแบ้น้อยนะคะ อันนี้คือแบ้น้อยน้องเอี้ยงนะคะ แต่ว่ามัน มันบ่ขึ้นเด้อพวกนี้มันมาหากินหญ้าก่อนตัวนี้ค่ะ แม่มันตายตัวนี้ฮะนะนะนะ นี่มันจะประมาณนี้เด้อพี่น้อง มีแบ้มีงัวพร้อมบาดนี้ งัวกำลังออกมาเขาเจ้าเลี้ยง เนี่ยมันก็ไปหาแม่มัน นี่นะครับ เอฟ ซี วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเดิม มาอยู่กับช่องน้องเอี้ยงนะคะ การเลี้ยงแพะหรือว่าเลี้ยงแกะนะคะ แบบธรรมชาตินะคะ แต่ว่าต้องระวังนะคะ เพราะว่าปล่อยแบบนี้หมาจะมากัดมันได้ง่ายค่ะ เนี่ยเราต้องติดตามการเคลื่อนไหวของมัน เพราะฉะนั้น นี่ครับแบะเป็นจังไดพี่น้อง เป็นจังไดเป็นจังได มาดูแบ้การเลี้ยงแบ้ของน้องเอี้ยงนะคะ ก็กราบสวัสดีสบายดีฝั่งไทยทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่มาในการที่มาดูในช่องของน้องเอี้ยงสาวลาว ชาแนล นะคะ ก็น้องเอี้ยงก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ตอนนี้น้องเอี้ยงก็อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาและก็แบ้นะคะ นี่นะคะ น้องเอี้ยงก็พา เอฟ ซี มาดูวิถีชีวิตการเลี้ยงแบ้เลี้ยงงัวนะคะ งัวก็มาเยอะเขาเจ้าปล่อยแบบซาๆเลยนะคะ เนี่ยไหนหมูมึง ว้าว มันกำลังเจออาหารแซ่บแล้ว ไปดูตัวนี้ก่อน ทำไมมันไม่มา หวังจักหน่อยบ่นะ ช่วยโทรหาหน่อยเด้อ ที่คอยแลกเบอร์อยากให้เธอเบิ่งแยง หัวบุญบ่พอ แต่อยากถอยอย่างแหงทำไมมึงเป็นบานยังบ่เศร้าวะ ฮะ ว่านี่คือใส่เด้ ปากเปื่อยพี่น้อง มากินน้ำหมอกอิหยังแต่เช้าแต่เช้า เก็บอย่าทำน้องนะ อย่าทำพี่นะมึงนะ อันนี้คือต้นดอกแคเลยจ้ะ จะให้ดูดอกแคนะคะ ดอกแคแบบอีสานบ้านเฮานะคะ นี่ เอฟ ซี ดอกแคกำลังร่วงหล่นลงพัดบ่อยๆ นี่นะคะ จะร้องทำไม <laughs> มันห้องหาหมู่มัน เพราะว่ามันย่านน้องเอี้ยงเนาะ เพราะว่าน้องเอี้ยงก็บ่ได้มาถ่ายไก่มันแบบนี้จักเทื่อนะพี่น้อง มันก็เลยย้าน ยังท้อยังแห้ง เข้มแข็ง คือมึง ยังบ่พอ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ น้องเอี้ยงก็จะไปเลาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาเอาบรรยากาศแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็น คอกแบะหรือแพะนะคะ ภาษาไทยเรียกว่าแพะนะคะ แบะก็มันได้ยินหมู่มันฮ้องมันสิแล่นมันหลุดได้พี่น้องเอ้ย นี่นะคะ เห็นบ่หมู่มันก็สิส่องมึงเลยเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องนี่ป้องยังสิเอาเข้าไปเบิ่งมันสิอยากมันเห็นหมู่ฮ้องเนาะน้องเอียงเลาะนี่มันมันกลัวว่าหมู่มันจะ เขาจะมาทำร้ายหมู่มันนะ ทำอะไรสู ทำอะไรเหรอ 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 อันนี้ปากเปื่อยเนาะน้องเอียงทำการรักษามันเรียบร้อยแต่ว่ามันยังบ่ทันได้หายขาดเด้ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง จังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเอี้ยงด้วยนะคะ นี่นะคะอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะบ้านบ้านพวกเขานะคะน้องเอี้ยงก็จะทำแบบนี้นะคะ เอาแป้นปูหลังอองไม่หลังอองที่มันเศษนะคะแล้วก็เอามาปูให้มันนอนแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็แอมคอกถ้าบ่ถ้าบ่แอมมันอากาศมันหนาวมันก็หนาวมันก็ตายเด้อพี่น้อง การวิธีเบิ่งแยงหรือว่ารักษาการเลี้ยงมันนะคะต้องได้ใส่ใจเป็นอย่างสูงเลยนะคะเพราะว่า นะ เอาพี่น้องเอาแค่นี้ก่อนนะคะ น้องเอี้ยงเดี๋ยวคลิปหน้าน้องเอี้ยงจะเอาพวกมันมาฝากนะคะตอนนี้พวกมันยังอยู่ที่คอกยังไม่ได้ออกไปหากิน หมู่นี้นะคะเพราะว่ามันง่ายนะคะมันชินเคยมันขึ้นคอกตัวนั้นน่ะเอามาใหม่อันตัวที่น้องเอียงถ่ายให้เบิ่งเอามาใหม่แหละมันเฮ็ดให้มันบ่ลึงคอกหั้นนะมันก็เลยบ่ขึ้นคอกเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้น้องเอียงแน่เด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย